สวัสดีครับ ก็มาพบกับการสาธิตการติดตั้ง Dgital turbo สำหรับวันนี้ติดตั้งกับ Mitsubishi Triton เครื่องยนต์ สองพันห้า ซี เอ็น จี ขั้นตอนแรกจะเป็นขั้นตอนการหาตำแหน่งเพื่อเจาะรูใส่สายดิจิตอล รถคันนี้ตำแหน่งเจาะรูจะอยู่ที่ท่อ ไอ ดี เมื่อเราได้ตำแหน่งเสร็จเรียบร้อยก็ทำการถอดท่อออกมา ขนาดของรูที่เจาะเราจะใช้ดอกสว่านสองหุนในการเจาะรู ระยะในการเจาะรูควรห่างจากปลายปากท่อประมาณ สองถึงสาม นิ้ว หรือตามความเหมาะสมของรถคันนั้น เมื่อได้ตำแหน่งแล้วก็ทำการเจาะได้เลย ขั้นตอนการหาไฟบวก กระแสไฟต้องผ่านสวิตช์กุญแจเท่านั้น คือสามารถเปิดแล้วไฟติด ปิดแล้วไฟดับ กระแสไฟที่เราหาจึงจะสามารถใช้งานได้ ขั้นตอนการหาตำแหน่งเพื่อติดตั้งตัวบอดี้ดิจิตอล เมื่อเราได้ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้ว ต่อมาใช้กระดาษทรายขัดบริเวณที่จะติดตั้งเพื่อสร้างกาว เมื่อขัดเสร็จเรียบร้อยก็นำตัวบอดี้มาติดตั้งได้เลย ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนการนำปลายสายใส่เข้าไปในท่อ ในขั้นตอนนี้ก่อนที่เราจะนำปลายสายใส่เข้าไป เราจะตัดความยาวของปลายสายให้ยาวอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ มิล การที่เราตัดความยาวในระยะเท่านี้ ปลายสายจะทำปฏิกิริยาได้ดี ขั้นตอนการบานปลายสาย วิธีการบานปลายสายที่ดีที่สุดก็คือวิธีการบานให้กางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือเราจะบานให้ลักษณะเหมือนรูปพัดจีนก็ได้ สำหรับรถคันนี้เราจะยิงเข้าที่ปากผีเสื้อ ดังนั้นเมื่อเราบานเสร็จให้ทำการงอประมาณ สี่สิบห้า องศาเข้าหาตัวเรา เพื่อปลายสายจะได้ยิงเข้าที่ปากผีเสื้อโดยตรง เมื่อเราหากระแสไฟได้แล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนการฝากสาย วิธีการฝากก็คือใช้สายกาวที่ต่อออกจากกล่องดิจิตอล และก็สายไฟที่หากระแสไฟได้ มาหนีบรวมเข้าด้วยกันด้วยตัวฝากสายอย่างดี เราจะไม่ใช้วิธีการปอกสายไฟแล้วใช้เทปกาวพัน เพราะว่าวิธีนี้อาจทำให้สายไฟในรถนั้นเกิดความเสียหายได้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนการเช็ครายละเอียดในการติดตั้ง เช็คในเรื่องของการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆกลับเข้าไปให้เหมือนเดิม จากนั้นให้สตาร์ทรถแล้วสังเกตการทำงานของกล่อง ถ้าไฟเขียวติดที่กล่องก็แสดงว่าการทำงานปกติ เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นการติดตั้ง Dgital turbo ขอบคุณมากครับ